สวัสดีนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ 105 แอมป์ประกอบแล้ว BMS ขนาด 150 แอมป์ test load ตอนนี้ยังไม่ตัดนะครับ โวลต์ตอนนี้อยู่ที่ 11.9 โวลต์ test load ที่ 10 แอมป์ ตอนนี้แบตเตอรี่คายประจุไปแล้วที่ 105 แอมป์ตามสเปคนะครับ คือแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับผม เพราะแบตเตอรี่เราเป็นแบตเตอรี่ใหม่ 100%แล้วก็ประกอบ สายไฟเป็นสายซิลิโคนนะครับผม แล้วก็ข้อต่อแบตเตอรี่เป็น XT90 BMS ขนาด 150 แอมป์ มี test load จริงนะครับ สาย test อยู่ แบตใกล้หมดแล้วครับ อันนี้คือมาทำให้ดูว่าแอมป์เราเต็มเนี่ยครับ จะดับแล้วครับ เพราะแบตเตอรี่ก่อนเราจะประกอบเราชาร์จให้เต็มทุกลูกนะครับ อันนี้ดูครับ อันนี้คือกำลังชาร์จอยู่ ชาร์จให้เต็มที่ 3.65 ครับ ทุกลูก 4 เซลล์แล้วค่อยมาประกอบนะครับ นี่ครับโวลต์ตกแล้วครับ เพราะแบตเตอรี่เราทุกชุดนะครับ test ก่อนส่งลูกค้า ลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยครับผมว่าจะได้แบตเตอรี่ที่แอมป์เต็ม ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ 9 โวลต์แล้วครับ BMS จะตัดแล้วครับ โอเคนะครับ